สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องของ Our Plan นะครับ วันนี้ผมจะมาดูหนังเรื่อง Mission Impossible นะครับ อ่า ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นอย่างแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเข้าตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ และผมเพิ่งมาดูวันที่ ยี่สิบสี่ อ่า ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นอย่างแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเข้าตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ และผมเพิ่งมาดูวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ แล้ว ผมมาดูกับ พ่อกับแม่นะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องล่าสุดของ หนังเรื่องนี้นะครับ นักแสดงนำโดยทอมครูซครับ แล้วตอนนี้อย่างแรกที่ผมจะไปทำก่อนนะครับ ก่อนที่หนังจะเข้าผมดูแล้วครับ ผมก็จะไปกินข้าวก่อนนะครับ งั้นเดี๋ยวผมไปตัดข้าวตอนที่ผมกำลังกินข้าวเลยนะครับ ไปดูกันเล
ร้านอาหารนะครับ
ย
ข้าววันนี้ของผมก็คือกินนี่ครับ บะหมี่หมูเด้งครับ
และผมขอท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ผมขอเวลาชามแหละแป๊บนึงนะครับ ต้องขอปิดกล้องนิดนึงนะครับ แล้วถ้าผมกินเสร็จตอนไหนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันครับ ตอนนี้ขอดับกล้องก่อนนะคะ ก็คือเรากำลังกินข้าวเสร็จพอดีเลยเมื่อกี้ ตอนนี้น่าจะประมาณ ห้าโมงยี่สิบแปดนะครับ และเราดูหนังรอบหกโมงนะครับ กว่าหนังจะเริ่ม เริ่มฉายมันก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ว่า เดี๋ยวก็แบบ ถ้าหนังเสร็จตอนไหนเดี๋ยวผมก็ถ่ายอีกรอบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวว่าหนัง หนัง Mission Impossible ภาคใหม่ล่าสุดเนี่ย มันสนุกหรือไม่นะครับผม งั้นเดี๋ยวผมขอปิดกล้องแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่ผม เอ่อดูหนังเสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ พอดีผมเพิ่งดูหนัง เรื่อง Mission Impossible ภาคใหม่ล่าสุดนะครับ เพิ่งดูเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ และตอนนี้ ถ้าผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ผมก็จะขอปิด คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย คลิปใหม่จะเป็นอะไร เป็นรอลุ้นกันเลย